วันนี้จะมาทำลาบเนื้อเด้อ ลาบเนื้อสับนะบ้านเองเนี่ย มาอยู่บ้านจะกินอะไรดูเว้ย ขั้นแรกก็คือ ขั่วเนื้อที่สับเด้อ ใส่รสดีหน่อยนึง เพิ่มรสชาติในมันกลมกล่อมนะ คั่ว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  นี่แหละ คั่วสุกแบบ ปานกลางนะ ไม่ต้องสุกหลายแค่มันพอหายแดงๆก็พอ คั่วจนได้ที่เนี่ยได้ที่แล้วสีเริ่มได้แล้ว สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว น่าจะได้แล้วแหละ สุกแล้ว สำนี่แหละเนาะ เอาเริ่มปรุงรส อายิโนโมโตะเหมือนเดิม ผงนัวขาดไม่ได้ทุกเมนู ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยเนาะ นั่นแหละใส่พอดีแล้วกัน ใส่หลายก็เลี่ยน แล้วเพิ่มข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ซื้อมาจากตลาดแหละ เหลือจากเมื่อวานนี่ พริกป่น สีสันใส่เยอะๆใครกินเผ็ดก็ใส่เยอะ หอมแขก หอมแขกเหมือนเดิมเนื้อมันหลายนะ หั่นแล้วก็ใส่เลย ต้นหอมผักชีจีนผักชีใบเลื่อย ซอยแล้วก็ใส่ ใส่ตามที่ชอบเนาะ เอาน้ำปลาร้าต้มนิดนึง ให้มันนัวๆนะ อันนี้ลาบสระแก้วเด้อ ทำเหมือนกันไหมก็ไม่รู้ พริกสด อันนี้ฉันชอบหั่นเด้อ หั่นพอดีคำนะ แต่กัดเป็นเม็ดมันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ นี่หั่นก็กิน ใส่เป็นในลาบเลย พอกัดโดนปั๊บอุ้ยเนาะ แสบแขวเนาะ หั่นได้ก็ใส่ลงไป มะนาวตัวนี้ มะนาวก็ไม่ได้ซื้อหรอก แพงโพดเลยลูกละ 5 บาท 6 บาทเลย นู่นแล้ว ไปขอหน้ามาเนี่ย ต้นดกขนาดเนาะ ปลูกไว้ข้างบ้านเนี่ย บีบใส่กัน ใครชอบเปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย ผมก็ใส่เปรี้ยวแบบพอดีเนี่ย เปรี้ยวพอดี เปรี้ยวหลายมันเลี่ยนเนาะ โอ้ ยุงเยอะหน่อยเนาะ หน้าฝนเว้ย ตกทุกวันเลยช่วงนี้ เอากระเทียม ซอยซอยใส่ อันนี้กระเทียมแขกนะ กระเทียมแขกหรือกระเทียมจีนเนี่ย มันก็ไม่ค่อยฉุนเท่ากระเทียมไทยเท่าไหร่ ซอยหน่อย เราก็ใส่รวมกันไปเลย คน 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 ยองเข้าไป หนำมันเข้าไป นี่แหละ อันนี้คนแรงไม่ได้ เดี๋ยวมันเลอะบ้าน สีสันเนี่ยมาแล้ว พริกป่นเขาสีดีนะ ออกแดง โอ้ย นัวนะ ไปซื้อเขากินก็ไม่อร่อยหรอก ขาดนู่นขาดนี่นะ จางไปหมด เขาทำขายไม่ได้ทำกินหรอก เรียบร้อย เสร็จ ทีเนี้ยจัดจานนะครับผม กรึบเหมือนเดิมเลยเนาะ โอ้ย ร้อนท้องกับแกล้มแซ่บๆ เข้ากันกรึบเนี่ย คนบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันดอก